นะ เออ มา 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 เด็กขี้ร้องไว้แล้วดีกว่า ไม่เกี่ยว จะนี่ได้ไหม โอ้ เอาอีกอ่ะ เอาอีกอ่ะ
หอมกันเป็นฟ้า แล้วก็แบบอาบน้ำแต่งตัวเที่ยวก็ ว่ากินข้าวเพื่อปูนี่
เอานั่ง เอานั่ง นั่ง นั่ง
เร่งเลยครับ นี่รับราชการทหารเรืออยู่ครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจันทร์ครับ ยกที่ 1 ครับ เด่นพระโทแดง วันนี้ต่อ 2 ปอนด์นะครับ ให้กับซุปเปอร์บอน
โน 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 โน
เจ้าแม่สายวารี
โอ้ ทำไมรู้เนี่ย ไอ้
เป็นนักมวยจากภาคใต้ด้วยกันทั้งคู่ครับ สถิติที่ผ่านมาของคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งครับ เมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาชิงแชมป์ชมรมมวยสยามภาคใต้รุ่น 75 ปอนด์ครับ ที่อำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ แดงครับ เด่นพระโทเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแบบสนุกดุเดือดครับ วันนี้เจอกันใหม่ ซุปเปอร์บอนนั้นต่อยที่เวทีมวยนะครับ เป็นน้องของซุปเปอร์บอย เป็นหลานของใหม่เพชรครับ
เอากินแล้ว กิน กิน
วางแข้งซ้าย เป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้าย
กินน้ำ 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 กินน้ำ
ในขณะที่ทางด้านของเด่นพระโทครับ บูดุดัน
ทีมงานแท้เหมือนกันนะครับ เอ้า นี่พี่เต๋า
ของวิลลี่ครับ ทำจากชนิดเปรี้ยวมีตัวยาแอสไพริน เป็นยาที่ทั่วโลกยอมรับ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กินแล้ว จับลูก จับ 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 เก่ง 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 อ่ะ โน่ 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 โอ้ ให้ไปเลย โน่ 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 ปุ๊บ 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 โน่ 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 โอ้ ทำไมโน่ โอ้ ทำไมจ้า ยิ้มหน่อยค่ะ
มวยคู่พิเศษในฟรีลีก ในฟรีลีกบรรเทาอาการ
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
ของนักชนิดเฉียบพลันและชนิด
ยิ้มแล้ว ยิ้ม ยิ้ม ปุ๊บ ปุ๊บ
จะมอบเงินสด 5,000 บาทให้กับผู้ชนะ ซึ่งมวยคู่ที่ 3 วันนี้ทางฝ่ายแดงได้แก่ รุ่งเพชร นราตรีกุล จะพบกับฝ่ายน้ำเงินคือเอกราช พ.เมืองทุ่งสง ทั้งคู่จะสู้กันเต็มที่แน่นอนครับ ยังไงคอยติดตามชมมวยคู่ที่ 3 ครับ ขอบคุณครับ
จ้า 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 ปากเปิบ ปากเปิบ จ้า จ้า เอาจ้า จ้า ลูก จ้า จ้า เอา ปากเปิบ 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 ปาก
ผมเกาหลีตะวันออกผมโดยคุณศักดิ์ชัยของรุ่งโรจน์ผู้ผลิตสมุนไพรจีน เป็นตัวแทนก็โทรศัพท์ 02 แล้วก็ 802 8836 ถึง 7 ปอกุ้งเผานะครับ ใกล้ที่ไหนโดยคุณปัญญาทองไทย บริษัทพิบูลชัยน้ำพริกเผาไทยน้ำมันนอมนะครับ
เอาไปจ่ายตรงนู้น
ครับ ท่านที่เพิ่งเปิดมาชมนะครับ คู่นี้เป็นคู่ที่ 2 นะครับ เด่นวัดโพธิ์แดงครับ ซุปเปอร์บอนน้ำเงินครับ ศึกเจ้ามวยไทยเราร่นเวลาในการถ่ายทอดสดเร็วขึ้นนะครับ มาเป็นเวลา 11 นาฬิกา 35 นาทีเป็นต้นไปนะครับ เริ่มจากเสาร์นี้เป็นต้นไปครับ เนื่องจากมีการปรับผังใหม่ของ